โอ้
ฝั่งป่ะ
แล้วคือตอนนี้ดูเสียงสิ
เสียงชัดเวอร์
เสียงชัดไปเลย
ดีมาก
เหรอชัดมากเลยเหรอ
ชัดมาก
ชัดมาก
ชัดแบบดีอ่ะชัดแบบดี
เอา
ได้ยินเสียงลมพ่นออกมาจากปากเลยอ่ะ
เอา
แบบได้ยินตั้งแต่ในปอดอ่ะ
เออจริงเคนออกมา
ตอนแรกเริ่มเชื่อแล้วตอนนี้เริ่มไม่เชื่อ
อันนี้เริ่มเริ่มเวอร์เริ่มไปแล้ว เฮ้ยลิ้นอีกแล้วเหรอ ครับแมวมอง
อยู่ข้างหลังอยู่ด้านซ้ายลึกไหนมันมาทางนี้
รอกรีดก่อนแล้วกูไม่ปั่น
ไม่เจอใครเลยหลงหลงหลงแห่ไปแล้วนั่น
เจอ
แห่
เจอกระเทยเฉย
พี่ทำภาพไปเดี๋ยวปั่นให้เดี๋ยวปั่นให้เดี๋ยวปั่นให้ สวัสดีครับ เป็นอะไร
บอสมาแล้วข้างหน้า
เอาเอาเราให้ไปให้เรียอะไรตรงนั้นล่ะ
พี่ท็อปเครื่องจะเสร็จแล้วบ้านแดง
โอเคโอเคเดี๋ยววิ่งไป
น้องกลับมา น้องไล่ไม่หยุด
แต่ว่าแถวนี้มีบูนแน่เลยฉันหาบูน
พอให้อาหารนะมาอยู่ใกล้นะนางลูกคุณนางแมว นางแมว
เมื่อกี้ฉันเห็นโทเทมไฟแป๊บ
อุ้ยโทเทมจริงๆด้วย เมืองในในบ้านเล็กมีโทเทมเอ้ยไม่ใช่มีเครื่องแล้วก็มีบ้านใต้ดินด้วย เอ๊ะ เอ๊ะ
เงียบเลยเงียบมือเขาสักหนึ่งเลยลูก
เอ้ามันมาตอนไหนอ่ะ
มันเฟดมา
หมับเขาให้
อ่าไม่ใช่โทเทมไฟว่ะเงา
เฮ้หลง
บอลมันไล่
มาสินางริน
เปล่า
ไล่ฉัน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 
เออเธอเหรอ บิวบิวจะให้น้องเรียนหน้าก็หรือจะเอาอาหารวางไว้บนหน้า
ไม่ได้ เบล
เออ เฉลยเฉลยเข้าปาก เฉลยเข้าปาก
พอดเปิดไมค์พอดเปิดไมค์
บอสบอสบอสฮิวฮิวกูหน่อยฮิวกูหน่อยมันหลุดแล้ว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  น้องเดินหนีไปเลย
น้องหนีเลย
น้องหนีไปเลย
มันหลง
น้องหนีไปแล้วว่า จะเตือนตายประโยคด้านบนเอาหรอ
น้องบอกว่าพวกมึงเล่นอะไรกันเนี่ยฮะ
ถึงจะมีผู้ชายแต่ทักนะคะว่าปะละอุ๊ย อืม เศร้านะ
เมิร์กเมิร์กซ่อมเครื่องตรงนี้อยู่ปะ
ไม่มันอยู่กับเมิร์ก
ทีเคมาบ้านเล็ก บ้านเล็กมีเครื่อง
ขึ้นไหลไปเลย
ในบ้านเล็กเลย
เจอฉันอีกแล้ว
ไม่ไล่แล้ว
ไล่ฉัน
เดี๋ยวมันกลัวกล้อง
กดกูแหละมึงอะ
เออหน้ามันพริมมากเลย
ว้าย
โอ้ยพอ น้องมาโดนหมดเลย
เธอเอานี้
<laughs>
จอให้มัน
เฟดหลอกเหรอ เฟดหลอกเหรอฉันรู้ทันหรอกจ้า
จะให้ทำอะไร
เฟดหลอกเหรอจ้าเฟดหลอกเหรอ
ชิบหายแล้วเครื่องน่าจะโซนอ่ะ
เสียงอะไร
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรน้องน้องเขา
ไม่มีเครื่องในบ้านเล็กด้วยมีเครื่องในบ้าน
งง น้องเขางงๆอยู่ตอนนี้
ส่องกระเทยดีกว่า
มันมันเจอเมิร์กปะ
ไม่มันอยู่ในบ้านเล็ก
ปักกลาง map ปั่นกลาง map
ตายหรือยัง
ว้าย
ว้าย
โอเวอร์
ทำไมเสียงมันสะท้อนท้อนท้อน
ทนชวนชวนชวน
ไล่ฉัน ไล่ฉันอีกแล้ว
นี่ที่นอนตรงนั้นนะมันเคยเป็นที่ของฉันมาก่อนนะ
ยังไงดี
ไล่ฉันอีกแล้ว
บอลนี่อยู่บ้านเล็กอะ
โอเค
นี่แน่ อ้อยช่วยด้วยจะล้ม
ว้ายไม่อยากดูกีค่ะไม่อยากดูกี
โอเครอแป๊บนึงจะเสร็จแล้ว
ออกไม่ได้ออกไม่ได้ <laughs> ออกไม่ได้ออกไม่ได้
ไหนมาดูกีหน่อย
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว
อีจะเซ็นเลยห้าสิบเปอร์เซ็นต์อี อีบอส
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วมีช่วยกันสามคนแม่จะเย็นแปดสิบแล้ว เก้าสิบแล้วค่ะพี่คุณพระเตรียมวิ่งค่ะสามสองหนึ่งไปเลย
เดี๋ยวทำไม
อุ้ยตัวเต็มไฟพี่ต่อ
เต็มตอนนี้ตาดิฉัน
น้องลูกคุณให้
แกะเร็ว แกะเร็ว
แกยูแกยู
แกะเร็ว
ทีเคมามามาบ้านเล็กนะถ้าจะมาเปิดประตูเดียวค่ะ
อ๋อโอเค
มึงจะล้ม
แก่แล้วแก่แล้วมามา
ไม่ค่ะ
มาบ้านเล็กมาบ้านเล็กเดี๋ยวบอกให้
หลงหลงหลง
มามามา
ไม่เป็นไรทีเคไม่เจ็บทีเคไม่เจ็บ
เคมาทีเคทะลุ
ทีเคทีเคเจ็บแล้ว
โทเทมไฟต่อหน้าต่อตา
จุกดันมาก จุกดันมาก
หันมากแบบ
น้องก็หลงอ่ะ น้องก็หลง เก่งมาก
ได้ไหมแบบอยู่ๆโดนแทมจากสิ่งต่างๆ
คนเดิม